นะครับผม นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมตอนนี้นะครับ อาจารย์เนี่ยนะครับ เดินทางจากงานศพมาครับมาแล้วนะครับ ผม มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับจังไดก็ได้แท้แน่นอนนะครับ ผม นะครับ ผมสวัสดีครับอาจารย์เนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ผมเป็นตะเมยตะลาแท้เนาะ คือได้เมื่อยนะครับเนาะโอ้ นะครับ พี่น้องเพิ่นกระถ่ายอยู่หลายหลายตอนนี้ ถ่ายอยู่หลายครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
แล้วนั่งนี่เลยครับแล้วนั่งใส่ครับ
ครับ เย่เย่เย่พนาเพิ่นเห็นอาจารย์เนี่ยเพิ่นดีใจแล้วนะครับ
นี่ ครับผม
FC เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นเห็นอาจารย์
อาจารย์เนี่ยกำลังมาจากงาน
นะครับผมอาจารย์เนี่ยก็เดินทางนะครับ หลังจากเสร็จงานนะครับ
ใคร
ผมเสร็จงานศพนะครับ
ก็คือ
หลังจากเสร็จงานศพนะครับเดินทางนะครับย่างมาเองนะครับ ไม่ได้ขี่รถไปรับเรา ครับผม แล้วนะครับเนาะ งานศพ
ทั่วถึงแล้วเนาะ
ครับงานศพนะพี่น้องก็ดีใจนะครับเนาะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
นะครับ อาจารย์มื้อนี้เราก็แต่งตัวหล่อๆด้วยครับมื้อนี้
FC แฟนช่องนะครับ
นะครับเราก็แต่งตัวหล่อๆ
ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ไลฟ์สดเลยนะครับ
นะครับ
เพราะว่า รออาจารย์เนี่ย
ฝากสวัสดีอาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์เนี่ยเอาสวัสดีทั้ง
ตั้งมื้อเช้านี้แล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแต่ครับอาจารย์
FC ตัวนี้ครับ 4,000 5,000ท่านนะครับ
เนี่ยเราติด
รอถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ
ภารกิจอยู่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
นะครับ
เกี่ยวกับงานศพนะครับ
อืม
นะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้เขาเอากันสดๆเลยนะครับ
นะครับโอ้
เอ้าขึ้นสดดิมื้อนี้
แต่ว่าจังไดก็
ครับผมบอกให้ขึ้นตัวนะครับเพิ่นบ่ฮอดเพิ่นคิดฮอดคิดถึง
ถ้าผู้ ที่พลาดรับชมนะครับก็ พลาดรับชมไลฟ์สดนี่ก็รอเบิ่งคลิปอีกทีนึงก็ได้นะครับเนาะ
นะครับ อาจารย์เนี่ยได้กินน้ำกินทายังเนาะ มีน้ำเย็นให้เราบ่ล่ะ
ค่อยชัดเนาะ
อืม
มีน้ำเย็นให้อาจารย์กินบ่ล่ะ ในรถเขามีบ่
อาจารย์ เรามาแต่งานศพ มาแต่แล้วนะครับ ก็ หลายๆท่านก็รออาจารย์อยู่
มันคือสดเนาะ
เลขเราก็เฮ็ดมาแล้วคิดว่านี่
มันเป็นงานยาก
เนี่ย
มาแต่หุ่นแล้ว
งานหลายเราติดภารกิจเนาะเที่ยวนี้เนาะ แต่ว่ากันได้คือเก่าแล้วครับ
ไปเสียงานจังได๋นี่
ฮะ
ไปเสียจังได๋นี่
มันมีให้คือเก่าแต่ว่าเราติดตามเบิ่ง
ผมถามกัน
อาจารย์เนี้ยไปนำกันนะครับสำหรับ
นี่
นั่นรถอยู่พุ่นน่ะนี่แม่น
ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ขณะ
นี่
ฮะ
นี้นะครับ
นี่
ผมฮู้อยู่แต่ตัวนี้นี่
ท่านก็จะได้ตัวเลขไปสุด
นะครับ ผมอาจารย์เนี้ยก็เดินทางมาถึงนะครับ
ครับเอาชัดชัดเลยละพี่น้อง
ครับตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วกับท่านได้บอกอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวเรา
จับโทรศัพท์กดอย่างเดียวตอนนี้
คือติดตอบ
จิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียว
คอมเมนต์ตอบแชทอย่าง FC เราอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับ
ความว่า FC
มันคือบ่แจ้ง
คือจะโทรมาหาเราหลายเนาะ มันบอกครับ
มันคือบ่แจ้ง บ่เห็นฮอดตัวเลข
ไม่ใช่ตัวเลข
แบบใดวะ โอ้นี่เห็นแล้ว
โอ้ เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งนำกัน ตอนเนี้ยเราเฮ็ด
ศพหลวง พ่อหลวงมรณภาพเป็นเจ้าภาพให้เพิ่น
ครับ
เราเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ให้เพิ่น
เจ้าภาพใหญ่เลยบ่ครับ โอ้
ครับ
เผาศพแล้วเพิ่นหัวแต่สีสวดอีหยังแล้วว่าหันอาจารย์เนี่ยก็ย่างมาเลยนะครับก็ฟ้าวมาเลย ตามสัญญาเพิ่นเตรียมแคปเตรียมจดเอาเลยนะครับเด้อถ้าผู้
นะครับผม นะครับ
ที่รับชมทางไลฟ์สด
นะครับเตรียมนะครับ ผมเตรียมจดเตรียมแคปเตรียมสมุดปากกาเตรียมจดเตรียมแคปได้เลยนะครับ
นี้อยู่ก็ได้ตัวเลขไปเลยนะครับ ส่วน
ตอนนี้นะครับ
ผู้ที่พลาดนะครับ ผู้ที่พลาดบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดนี่นะครับก็รอไปเบิ่งคลิปอีกเทื่อนึงนะครับ ก็สิตัดต่อเฮ็ดช่วงตัวเลขให้เบิ่งอีกคลิปนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ครับในงวดนี้ครับ อาจารย์เนี่ย มี แนวทางที่จะให้กับ FC ทุกท่าน ตัวดีตัวเด็ดเน้นหนักไปตัวใดครับในวันนี้ครับผมมั่นใจเพียงใดครับ
ครับผมก็ว่าให้หา
ให้แบบเก่า
ให้แบบเก้าล่ะครับ
ให้ตัวเด่นคือ
5 6
มีตัวเด่นตัววิ่ง
เก่าบ่ครับ
ก็คือเก้าครับวิ่งก็วิ่งเก้าก็สี่นี่แหละครับก็จับ
แล้วก็จับคู่คือเก่า
อ๋อให้ตัวเก่าคือเก่าเนาะ
เอานั่นเอง
ในงวดนี้นะครับอ่ะนะครับ ผมเราก็จะ ให้ทุกท่าน
คือสิมีไงแท้อาจารย์มื้อนี้
ร่วมมือครับร่วมมือครับ ผมเอานะครับ เห็นใจอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะนะครับแล้วก็เมื่อยแล้วก็ บอกยังบ่ออกนะครับ ผมนะครับก็ ออกจากมางานศพนะครับ นะครับ พี่น้องเพิ่นรอมาโดนแล้ว
รอเบิ่งคลิปอีกเทื่อนึงนะครับ
นะครับผม
นี่ครับบ่ได้ยากครับ
เนี่ยหันมาใส่ละ โอ้ย
บ่ได้หวงบ่ได้เตรียมตัวนะครับ
โอ้ย <laughs> โอ้ยกวนแม่ในอาจารย์นี่ก็ได้
แต่เพิ่นติดภารกิจอยู่นะครับแคปหน้าจอได้แคปเด้อพี่น้อง
นะครับ
ครับ แคปหน้าจอได้แคปเลยอาจารย์เนี้ยนะครับวันที่1กันยายน2564นะครับตัวเด่นเพิ่นวางมามี5มี4มี9นะครับแล้วก็ เลขวิ่งนะครับมี4กับ9นะครับส่วน
ให้อถือพะนะโอ้เพิ่นให้อาจารย์ถือพะนะ
ให้อาจารย์ถือดิ
แม่น
เอา
มันจะค่อยของแท้แน่นอน
อาจารย์ถือ อาจารย์ถือ
อ้าว
ถือแผ่นของอาจารย์เลย
นะครับผม
นี่
ก็สั่น
นี่
นี่ครับ
แท้เลย
ของคอยซีแมนแล้วว่าพี่น้องของคอยสิว่า
ส่วนตัวเด่นเพิ่นวางมานะครับมี5มี4มี9ตัววิ่งนี่มี4กับ9นะครับบ่แม่น4 9เด้อ4กับ9เด้อครับเด้อ เราเขียนติดกันจักหน่อยนึงส่วนจับคู่ให้นะครับก็มี5 6 5 8 4 9 4 1 6 9 9 1นะครับ
เย็นโอ้
เย็น
มี 6หาง
เย็นมาก
โอเคป่ะ
คือเก่านะครับส่วน3 ตัวอาจารย์เนี่ยวางมาให้
ขอบคุณมากครับที่พัดลมให้
มี196กับ549นะครับ ครับเด้อ3ตัวบนเพิ่นว่าสั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็
พี่น้องขอขึ้นมืดแท้
บนล่างคือเก่าเด้อครับเด้อไอ้6หางนี่ อย่าซื้อหลายเพิ่นบอกล่างกับล่างเพิ่นบอกบนกับบนไหล
มืด มืดจังเลยค่ะแอดพนะโอ้ยพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะเขาจะ
โอ้กล้องมันปรับ
ยืนฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ชัด
บ่ค่อยได้
สว่าง
ไม่ชัดมันว่า
ครับผมเขา
มายืนฝั่งนี้สว่าง
จะหมุนไปทางไหนดี
นี่อยู่ตรงนี้สว่าง
อยู่ทางนี้ใช่ไหม
ครับมุมนี้ชัดอยู่
ตรงนี้
บ่ชัดบ่ครับ
ครับผมมุมนี้
ครับพี่น้อง
ของออยสายคือชัดเลยครับ
ฮะ
เพิ่นว่ายังเพิ่นยังว่าบ่ชัดอยู่เด้
นี่มุมนี้สว่าง
อ๋อนะครับผม
นี่เอา เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวแอดสิ
เดี๋ยวหามุมนะ ครับหามุมใหม่
พยายามซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ
โอ้ติดทั้งนั้นเห็นบ่
เอ๊บบาดนี้มันใหญ่โพด
เด่น
เอาไว้ทั้งเก่าเนี่ยครับอาจารย์เนี่ย
แม่
เพราะอยากให้ถือเดี๋ยว
เพิ่นอยากให้ถือ
แอดไล่ตาเลยมันโอ้
โอ
เอาบาดนี้
ยแอด
้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ
คันซูมมันก็สิสั่นจังซี่แหละพี่น้องเอา
เอฟซีไล่ตาแล้ววันนี้
นะครับพี่น้องเพิ่นก็สิหลายตาแล้ว
บ่ซูมอีกก็เอา นะครับ
นี่ครับ
ฮะ
มีค่ะ
49
49
นะครับ
เอาวงกลม
ตัวไหนก่อน
49
49
49
นะครับผมนะครับ
69
อาจารย์เนี่ยเอาปากกาวนให้หน่อยครับ
49
ทำไมก่อน
นะครับมีกาแดงนะครับ
6 9
69กับ91
ครับ
อ่ะ
ครับ
นะครับผม
สามตัวนะครับเด้ออันนี้ตัวเน้นของอาจารย์เนี่ยในงวด
ตัวใดครับอาจารย์ครับ
วันที่1กันยายน 2564นะครับเด้อ
ที่จะเน้นให้
49
เป็นเจ็ด
49 นะครับ
ครับ
9
49นะครับ49
69
69
69
ยัง
91
91โอ้วันนี้ให้
91โอ้
เน้นให้ 3 ตัวนะครับ
สวยๆสามตัว
อืม
วิ่ง
โอ้
4 กับ 9ครับจะลืมนะครับเด้อพี่น้องนะครับ
ครับครับ
อ้าว
เลขเด่น
พอสารคนเมืองไหน
เลขเด่นเลขวางของอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะเลขเด่นเลขวางอาจารย์เนี่ยเราวางให้มา5 4 9นะครับผมอย่าลืมนะครับเด้อนะครับอย่าลืมนะครับเลขที่เพิ่นวางมานะครับเนาะเลขวางเพิ่นนี่
เพิ่นไปช่องใหญ่เบิดแล้ว เพิ่นไปช่องใหญ่เบิดแล้ว เอาบ่เป็นหยังหรอกครับ
ครับจะเข้านะครับจะเข้านะครับผม
ได้ตัวเลขคือกัน
จังหวะที่ผ่านมาเพิ่นให้วางมา105ก็ออก705นะครับ ในงวดนี้ระวังนะครับ5 4 9วิ่ง4กับ9นะครับ ส่วนจับคู่นะครับ2ตัวนะครับผม2ตัวบนล่างไปเลยเด้อนะครับทุกท่านนะครับ เราให้นะครับ5
นี่
6 5 8 4 9 4 1 6 9
เป็นยังอยู่นอน
9 1นะครับ
เลขเด็ด
เน้นนะครับผม เน้นวงกลมให้ 4 9 6 9 9 1นะครับผม
มันขับทางเขียนเบ้าอีสานที่กันนั่น เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
สำหรับแนวทางของอาจารย์เนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับ
ตัวเลขกับผู้เขามาใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวให้เขียนรายละเอียด
นี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับกับอาจารย์เนี้ยคนบุรีรัมย์
เพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับ
นะครับ หลังจากเขาติดตามมาตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับ
โอเค
นี่
ครับแต่เช้าหอดค่ำนะครับผมเขาก็บ่ได้กิน
เดี๋ยวมันจะสันสีเนาะ
ครับพี่น้องก็จมไห
แมน
นะครับผม
โอเนี่ย
ครับสำหรับนะครับในงวดประจำวันที่1 กันยายน
ตัวเด่ นเป็นวางมา
2564นะครับผม
4 9
นะครับอาจารย์เนี้ยนะครับวางตัวเด่นมา5
อีกแล้ว
4 9นะครับ3ตัวเด่นนะครับ วิ่ง4กับ9สำหรับ2ตัวนะครับ2ตัวจับคู่ให้นะครับ2ตัวจับคู่ให้2ตัวจับคู่ให้นะครับ5 6 5 8 4 9 4 1 6 9 9 1นะครับเน้นวงกลมนะครับ เน้นวงกลม4 9 6 9 9 1นะครับ
ตัวเลขค่อยเบิ่งเป็นระยะระยะเอานะครับเพราะว่า เอา
3ตัวนะครับ
ให้เบิ่งโดนบ่ได้นะครับเพราะว่าทางกฎของ YouTube นะครับเบิ่งเป็นระยะเอานะครับเบิ่งเป็นระยะ
3 ตัวของอาจารย์เนี้ยนะครับวางมา2 หางนะครับ 1 9 6 กับ
ถ้าเบิ่งยาวๆเลยบ่ได้นะครับผิดกฎของ YouTube ด้วยครับเด้อ
5 4 9อ่ะนะครับผม2 ตัวแล้ว
ที่เห็นแอดเอาขึ้นเอาลงเรื่อยๆนี่เพราะว่าบ่ให้มันต่อเนื่องกันนะครับถ้าต่อเนื่องยาวไปเลยนี่มันผิดกฎ
วางมานะครับเนาะวางมา 2 หาง2 ชุดนะครับผม
YouTube นะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ
นะครับผมครับหลังจากเราติดตามกันแต่เช้ายันค่ำนะครับ ได้เลยเด้อนะครับพี่น้องนะครับผมนะครับ
FC ก็รอ อาจารย์
ได้กันทุกคนนะครับจดไว้นะครับ
โทรนำอยู่เบิดมือนี่ เราติด
โอ้ขอบคุณมากครับผมคนขับช้างที่พัดให้นะครับ
ทีวีให้
ทีวี
ที่วีให้พัดให้นะครับเอาอาจารย์เนี้ยครับเอาถือ
<laughs> นี่แหละเนาะเอา
นี่ครับผมอ๋อนี่ครับ
เขาเป็นอันนี้พนักงาน
เป็นพนักงานโอ้ขอบคุณมากครับดีมากเลยนะครับผมนี่คือเบื้องหลังนะครับด้วยนี่
คอนวอย
เบื้องกันบ่ นี่ฮะนี่ครับคนเบื้องหลัง
โอ้
ครับเบื้องหลังวีให้ครับเบื้องหลัง
เอาเบิ่งอันไหนชัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
วีให้พี่ให้น้องเพิ่นนอน
นะครับ นั่นนี่ครับของแท้เนาะ อันนี้คือเป็นของอาจารย์เนี่ยนะครับเด้อที่เพิ่นเขียนให้
ตอนนี้เขียนอันนี้แอดมินเขียนนะครับ
อันนี้เขาก็มาเขียนเองนะครับเนาะเพราะว่า ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
เอาถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปเด้อครับเด้อแนวทางถ้า พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากเอาไป
โอ้ ดีมากดีมากโอ้คนกับสั่งเหตุงานดีเลยมานี่
ตัวเด่นของเพิ่น มีห้า มีสี่มีเก้านี่เนาะครับถ้าอยากเอาไปจับเบิ่งตัวอื่นนอกจากที
นะครับคนกับช้างทำงานดีมากนะครับ เพราะว่าอาจารย์ฮ้อนนะครับผม
่อาจารย์เพิ่นจับให้หกหางนี่ก็ลองเอาไปจับกับตัวอื่นนำเด้อครับเด้อตัวเด่นมีอยู่ห้ามีสี่มีเก้าแค่นั้นนะครับก็เอาสามตัวนี้ลองไปจับเบิ่ง นะครับ
นะครับผมอาจารย์เนี่ย
งวดนี้เพิ่นเน้นให้49
ชอบตัวใด มากที่สุดหนักที่สุดครับ
69 91
ชอบ19แล้วครับพอเลขมันลงท้ายตัวนี้มันจะออก19
91
เออ9119ละ
1991 นะครับผม
9119กลับน้ำเนื้อพี่น้องเพิ่นเขียนว่าให้กลับด้วยเด้อ
นะครับผมนี่เด้อครับผมอาจารย์เนี่ยเรามา9119นะครับเด้อนะครับชอบ1991นะครับ นะครับผมเดี๋ยวแอดมาสรุปให้อีกครั้งนึงนะครับเนาะนะครับเพื่อทุกท่านจะเห็นชัดเจนนะครับภาพจะบ่ชัดเจนนะครับในงวดวัน ที่1กันยายน2564นะครับแนวทางของอาจารย์เนี่ยนะครับ เพิ่นให้เลขเด่นมาครับเนาะก็คือมี5 4 9วิ่ง4กับ9นะครับวิ่ง4 9นะครับ2ตัวนะครับจับให้5 6 5 8 4 9 4 1 6 9 9 1นะครับ3ตัวนะครับ196กับ549นะครับผมเอานะครับผมได้แล้วนะครับเด้อนะครับหลังจากเขาก็รอคอยกันมานะครับทั้งวันกันนะครับกับสูตรอาจารย์เนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับผม ก็ฝากกับทุกท่านนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านได้นำไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับแนวทางของอาจารย์เนี้ยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ ครับทั้งช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับได้ไปลงทุนกันนะครับผมนะครับตัวเลขแต่ละทุกตัวนะครับ ก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านนะครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับอาจารย์เนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับด้วยกันทุกคนนะครับผม นะครับทุกคนทุกคนนะครับผมโชคดีนะครับ สวัสดีครับ